ใส่ถ่านก็ต้องเจาะรูก่อนนะเพื่อให้มันออกไป อ๋อ สั่งถ่านไปย่างตรงนู้นครับ บันบันชาแล้วก็ เอาถ่านที่ย่างเนี่ยก่อนขายต้องเจาะรูให้เรียบร้อยครับไม่นั้นมันจะเป็น เป็นขุยไฟอะไรพวกนี้ครับ เราเห็นทางเวียดนามใต้แถวแถวฮานอยเนี่ยมีหลายที่ที่เขาขายถ่าน ถ่านอัดแท่งเนี่ยเขาเรียกถ่านอัดแท่งนะนิยมครับ บ้านเราเนี่ยอีกหน่อยก็ น่าจะเป็นอย่างนี้หมดเหมือนกันนะก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีฟันเท่าไหร่เหมือนกับถ่านที่ก็ทำหมูกระทะ แพงมาไปดูนะ อันนี้หมกไก่เบาเยียวเงี้ยหมกไก่เบาเยียว เมืองงิน เอ่อ หมกไก่เมืองงินไอ้ไก่อะไรก็ยี่ถ่าน ถ่าน เรียกถ่านเหมือนกันเลยนะฮะ คนไทยก็เรียกถ่านเตียงไทยถ่านเตียงเวียดนามถ่านเหมือนกัน ก็ เรียนสัจใจกับ MrHotsia ครับเมืองน้ำดิงครับ